My Chuang จะไม่ทน มูซันคิงสองปีโตเท่านี้ ปลูกทุเรียนหมอนทองเป็นคู่แข่ง ซะเลยครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ วันนี้พามาอัปเดตทุเรียนมูซันคิง ต้นแรกของสวนนะครับ ซึ่งปลูก เกือบครบสองปีแล้วครับผม ใบออกเหลืองๆเล็กๆครับมูซันคิงนะครับ นะฮะ สองเกือบสองปีครับตัวนี้ เพิ่งจะดูมี ใบยอดยาวๆก็มีครั้งนี้แหละครับผม นะฮะ หวังว่าคงจะงามไปเรื่อยๆนะครับผม แต่จะงามไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็จะ ปลูกทุเรียนเป็นคู่แข่งนะครับผม ปลูกทุเรียนหมอนทองคู่แข่งครับผม ดูโตช้ามากครับ มูซันคิงต้นนี้ เกือบสองปี นะครับ โคนก็ใหญ่ดีนะฮะโคนก็ใหญ่ดี นะครับ แต่แตกยอดน้อย แตกยอดแต่ละครั้งก็สั้นๆครับไม่ยาว ยอดไม่พุ่งครับผม แต่ดูแล้วทิศทางครั้งเนี้ยดูนะครั้งเนี้ย ดูแล้วพุ่งกว่าทุกครั้งนะครับ ยอดพุ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ นะ แต่ไม่รอแล้วครับผม จะปลูกทุเรียนเป็นหมอนทองเป็นคู่แข่งเลยครับผม เสียเวลาไปปีหนึ่งครับ เพราะปีหนึ่งไวมาก ถ้าโตก็โอเคครับ นะครับถ้าโตรอดงามก็ได้กินลูกถือว่าโอเค นะครับ โดยควบคู่ไปกับทุเรียนหมอนทองที่จะปลูกครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวจะปลูกทุเรียนเป็นคู่แข่งเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม หลังจากที่ทำการปลูกทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดง ต้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เพื่อเป็นคู่แข่งนะครับ เป็นคู่แข่ง กระตุ้นมูซันคิงต้นนี้ครับเกือบสองปีได้แค่นี้ครับใบเหลืองด้วย ใบเล็กใบเหลืองนะครับ มูซันคิงไม่โต ก็ปลูก หมอนทอง เป็นคู่แข่งครับเผื่อจะโตนะครับผม ซึ่ง ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับต้นนี้ เพราะว่าผมได้ปลูกมูซังคิงเพิ่มอีกสองต้นแล้วนะครับ มี น้องใหม่สองต้นแล้วนะครับ ต้นนี้เลยไม่ค่อย เท่าไหร่ว่าสองปี รอมานานมากแล้วนะครับ รอนานมากแล้วก็เลยปลูกต้น หมอนทอง หมอนทองกิ่งกระโดงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต้นนี้ เป็นคู่แข่งครับ นะฮะ ปลูกต้นทุเรียนต้นคู่เลยครับ เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นนะครับผม ไม่ซีเรียสครับผม โตก็มาโตมาก็กินลูกนะครับทั้งมูซันคิงทั้งหมอนทองนะครับ ไม่ว่าต้นใดต้นหนึ่งตาย ก็ยังเหลืออีกหนึ่งต้น หรือว่าตายสองต้น ก็ไม่แคร์ครับปลูกใหม่ อย่าได้แคร์ครับ ครับ สู้ไปครับผม แต่ดูแล้วทดสดทรงแล้ว ทุเรียนกิ่งพันธุ์ร้านนี้ ผมซื้อมา จากร้านนี้ครับ รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีต้นไหนตายเลยฮะ ใบเขียวงามทุกต้น ดูมูซันคิงเกือบสองปี ดูไม่ตายไม่โตแต่ดูแล้วมันก็น่าจะ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ พอดูแล้วเนี่ย ยอดเดินดูดีแล้วครับยอดเริ่มเดินแล้ว นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ยอดสั้นๆด้วนๆครับงอๆแต่ตอนนี้ดูไปดูแล้ว ท่าทางจะไปได้สวย แต่ไม่ทนครับผมไม่ทนไม่รอครับปลูกคู่แข่งใหม่แล้วครับผม โอเคครับผม ต่อไปเราก็จะมารดน้ำรดน้ำใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้แค่นี้ครับผม ปลูกหมอนทอง เป็นคู่แข่ง มูซันคิง รอดก็อยู่ต่อครับผม ไม่รอดก็จากไป โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ My Chuang D D